มาต้อนรับคุณหนูดีกันนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ่ามาเมาท์มอยกันนะคะ ในช่วงนี้เนี่ยเรื่องราวของการกลับไปเรียนเริ่มต้นขึ้นแล้วนะคะ ยกเว้นในบางจังหวัดที่สัปดาห์ที่แล้วมีข่าวเรื่องของเอ๊ะ
อืม
จะจะกลัวติดเชื้อหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะคะ ซึ่งน้องๆนักเรียนเนี่ยในยุคนี้น่าเห็นใจคุณหนูดี เพราะว่าเดี๋ยวไม่รู้ว่าอนาคตถ้ามันมีการระบาดหรือว่ามีความเสี่ยงจะต้องปิดสถานศึกษาอีกหรือไม่ ฉะนั้นแล้วการที่เราจะต้องเตรียมตัวนะคะ โดยเฉพาะอยู่ในช่วงของการเรียนระดับอุดมศึกษาหรือว่ามหาวิทยาลัยเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญ เพราะมันคือด่านสุดท้ายก่อนที่น้องๆจะต้องออกไปใช้ชีวิตแบบผู้ใหญ่จริงๆ นั่นก็คือหางาน พึ่งเงินจากรายได้ที่เราหามาได้ด้วยตัวเองนะคะ ฉะนั้นวันนี้ก็มีเรื่องราวแนะนำจากหนังสือเล่มหนึ่งที่คุณหนูดีบอกว่าน่าสนใจมากเลย
ใช่เป็นหนังสือที่หนูดีเอาไว้อ่านเองเนี่ยแหละเรา
ค่ะ
ชอบมากๆเลยค่ะ เป็นภาษาอังกฤษนะคะ ชื่อว่า How to Win at College ซึ่งเป็นหนังสือที่ไม่ได้ใหม่เอี่ยมนะ เป็นแบบหนูดีจะมีคอลเลกชันที่เก็บไว้นานแล้วแล้วก็เอาไว้อ่านแล้วก็มาอ่านเรื่อยๆแล้วแบบอันนี้เป็นหนึ่งในเล่มที่หนูดีอะชอบมากๆ แล้วก็เหตุผลหนึ่งที่ชอบคือเขาจะแบ่งเป็นบทสั้นๆนะคะ ให้เด็กๆอ่ะสามารถอ่านได้แล้วก็เอาไปใช้ได้ทันทีเลย แต่ละบทมันก็จะเป็นอะไรที่แปลกๆอ่ะคุณผู้ฟังก็ยกตัวอย่างเช่น เขาจะบอกว่าอ่ะเอ่อเด็กนักเรียนนักศึกษาทุกคนเนี่ยควรจะมีแบบเหมือนประเพณีวันอาทิตย์ของตัวเองคือ create Sunday ritual เพื่อที่เราอ่ะจะได้เตรียมตัวเพราะว่าแต่ยุคนี้เนาะมัน new normal เนาะเราก็ถือว่าเรามาแชร์เป็นความรู้ที่เอาไปปรับใช้ แต่ว่าคิดว่าเด็กรุ่นนี้ต้องปรับตัวเยอะมากคุณปูเป้โดยเฉพาะ อันหนึ่งที่ได้ยินเสียงบ่นมาจากเด็กๆมัธยมคือ
ค่ะ
เอ่อวันที่ไม่ได้ไปโรงเรียนเพราะเดี๋ยวนี้เขาจะมีแบบเรียนสองวันหยุดสามวัน หรือเรียนอาทิตย์เว้นอาทิตย์ หรือเขาจะแบ่งเป็นกลุ่ม A กลุ่ม B แล้วก็เหมือน
อืม
ปรับกันไปเรียน
ใช่
เขาบอกว่าวันที่ไปเรียนอ่ะเขาชอบสนุกคิดถึงเพื่อนนึกถึงวัยมัธยมดิฉันน่ะไปโรงเรียนไม่ได้อยากไปเรียนนะอยาก
ค่ะ อ่า อยากไปเมาส์เนาะ แบบว่ามีกิจกรรมอะไรกันนะคะ ซึ่งหน้าปกหนังสือเนี่ยเป็นสีเหลือง แล้วก็มีหมวกรับปริญญาอยู่ ซึ่งปูเป้โพสต์เป็น อ่า คอมเมนต์นะคะ ภายใต้ภาพของคุณหนูดีกับ ชุดสุดเซ็กซี่ ทีนี้ค่ะ ถ้าในระดับ college หรือว่าระดับ อ่า มหาวิทยาลัย วิทยาลัยอุดมศึกษาอย่างเนี้ยนะคะ การเรียนก็จะไม่เหมือนกับเรียนในโรงเรียนระดับชั้นมัธยมและเพราะว่าอันนี้เนี่ย อาจารย์ก็คือสอนแล้วก็เด็กจะต้องไปขวนขวายเพิ่มเติมนะคะ การจ้ำจี้จ้ำไชก็จะไม่ใช่แบบในระบบโรงเรียนแล้ว
ใช่ต่างไปค่ะแม้กระทั่งเช็คชื่อแม้คืออย่างในมัธยมถ้าเกิดเราไม่ไปเรียนเนี่ยโอ้อาจารย์รู้เลยทำไมไม่มาอะไรยังไงเรียกโอ้ถ้าขาดเรียนนานมากเรียกพวกฝ่ายปกครองมีสารสารวัตรนักเรียนมีอะไรไปคอยตามจับตามโรงหนังอะไรเงี้ยนั่นคืออดีตยุคพวกเราเนาะทีนี้เนี่ยพอมหาวิทยาลัยมันพลิกแบบเหมือนหน้ามือเป็นหลังมือเลยบางทีไม่เข้าห้องเรียนทั้งเทอมก็ไม่มีใครตาม
อืม อา
ถูกไหมคะมันก็โอกาสที่แบบอิสรภาพบางทีเนาะที่เราอาจจะไม่เคยบริหารจัดการมาก่อนเลยอะมันก็เป็นดาบสองคมจริงๆนะทุกคนแล้วก็มีเด็กจำนวนมากที่ไม่ไปเรียนเลยก็เพราะว่าเนี่ยมันไม่มีคนเช็คชื่อ
อืม
แล้วก็อย่างในหนังสือเนี่ยดิจะมีหนังสือพวกหนังสือเอ่อแนะนำการเรียนเนี่ยหลายเล่มมีอยู่เล่มนึงอีกอีกเล่มที่ไม่ใช่เล่มนี้เนี่ยเขาไปสัมภาษณ์นักเรียนที่แบบเรียนเก่งๆในอเมริกาค่ะว่าเทคนิคการเรียนเก่งคืออะไรบ้างแล้วข้อผิดพลาดที่คุณเคยทำคืออะไรหนึ่งในนั้นมีนักเรียนคนหนึ่งโอ้หนูดีอ่านแล้วดีแบบหวาดเสียวแทนมากเขาบอกว่ามีอาจารย์คนหนึ่งอ่ะเป็นอาจารย์คณิตศาสตร์แล้วเขาก็ไปนั่งเรียนแล้วหลายคลาสเลยแล้วอีท่าไหนไม่รู้เหมือนไปคุยกับอาจารย์แล้วก็บอกว่าอ้าวเหมือนกับอาจารย์ก็สอนแบบเรียงตามหนังสือเลยอย่างนี้เขาไม่มาเข้าเรียนได้ไหมอาจารย์บอกอ้าวอยากทำอย่างนั้นก็ตามใจเจอกันอีกทีก็วันสอบแล้วกันก็มีวันสอบอยู่ใน syllabus อยู่แล้วเขาก็ไม่ไปเรียนเลยอ่านเองที่ห้องแล้วเอาเวลาไปทำอย่างอื่นตามใจชอบแล้วก็ไปวันสอบปรากฏพอไปถึงวันสอบเฮ้ยทำไมไม่มีการแจกข้อสอบทำไมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ก็ปรากฏว่าหันไปถามเพื่อนข้างๆบอกอ้าววันนี้วันสอบทำไมไม่แจกข้อสอบเพื่อนบอกอ้าวข้อสอบกันไปอาทิตย์ที่แล้วอาจารย์บอกพวกเราเรียนได้เร็วกว่าที่คิดไว้ก็เลยเลื่อนวันสอบขึ้นไปอีกอาทิตย์หนึ่งเขาเลยไม่ได้สอบ
อืม
ที่สุดอะรู้สึกจะต้องซ้ำวิชานั้นด้วย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยในการเรียนมหาวิทยาลัยบางทีเนาะด้วยอิสรภาพต่างๆเนี่ยบริหารจัดการไม่เป็น
อืม
อันตรายนะคะ
ค่ะ
ก็อันนึงเนี่ยหนูดีอ่ะชอบมากในเล่มนี้เขาจะบอกว่าเอ่อมีหลายมีหลายคำแนะนำนะคะขออนุญาตแชร์ตรงนี้เลยเนาะอันนึงเขาบอกว่าทุกคลาสเราต้องถามคำถาม
อืม
ถ้าที่เราได้เข้าไปนั่งเรียนให้ถามอย่างน้อยหนึ่งคำถามให้ทำเป็นกฎไว้เลย
ค่ะ
ซึ่งอันนี้หลายๆคนอาจจะมองว่าอ้าวฉันทำไมฉันต้องถาม
อืม
อย่างนี้ในความคิดเห็นหนูดีถ้าเราตั้งใจว่าเราต้องถามทุกคลาสหมายความว่าหนึ่งเราต้องเตรียมตัวท่องมาก่อนละอ่านมาก่อนละสองเราต้องตั้งใจฟังอาจารย์มากว่าเอออาจารย์เขาพูดอะไรอันที่สามคือถ้าเราบังคับตัวเองอ่ะมันจะทำให้เราเหมือนก้าวข้ามผ่านเส้นของการนั่งเงียบแล้วก็นั่งแบบ passive อ่ะว่าเอออาจารย์พูดเลยก็พูดฉันก็จดไปถ้าเป็นอย่างเงี้ยมันก็ดีนะคะไม่ต้องกลัวคือเมืองไทยบางทีถามเยอะโดนหมั่นไส้มีเหมือนกันนะยุค
อืม
มีอาจจะไม่แล้ว
ค่ะ
ยุคเราเป็นไหมคุณปูเป้แบบเอ้ยต้องถามเยอะมากเธอมีปัญหามากเหรออะไรเงี้ย
ค่ะ ก็แล้วแต่ แล้วแต่คน คือมันก็จะมีบางคนที่เป็นตัวป่วน คือ ยุ ชอบพูด พูดอะไรที่มันไร้สาระ เหมือนแบบแซว ๆ เหย ๆ อะ คุณหนูดีเคยเจอไหม? แล้วเราก็จะรู้สึกแบบเอือมคนแบบนี้ แต่ ข ถ้าเกิดเขา เขา เขาถามแล้วก็เราได้รับคำตอบที่มันเป็นประโยชน์เพิ่มเติมสำหรับเรา มันก็ถือว่าเป็นกำไร
ใช่ อัน อันนี้หนูดีก็มองว่าเออถ้าเป็นอะไรที่อยู่ในใจอยู่แล้ว เราไม่กล้าถามอาจจะเพื่อนถามให้ก็ดี และมีอีกอันนึงที่เขาแนะนำในหนังสือเล่มนี้ที่ดิฉันชอบมากแล้วถ้ามีโอกาสดิฉันจะบอกแบบน้องๆที่รู้จักกันทุกคนว่าแบบให้ทำเถอะ เขาบอกว่าเข้ามหาวิทยาลัยให้คุณ apply สมัครขอทุนทุกเทอม มันจะมีทุนเล็กทุนน้อยทุนอะไรยิบย่อยเต็มไปหมด ให้ขอทุนทุกเทอม เพราะว่าหนึ่งคุณอาจโอกาสที่คุณจะได้อะมีสูงมาก เพราะมันจะมีทุนที่เด็กไม่ไปเคลมเยอะมากในปีปีหนึ่ง บางทีเด็กไม่สนใจบางทีอะไรก็ต้องตีทุนคืนบ้าง หรือบางทีทั้งปีเลยไม่มีใครมาเคลม มีเราไปขอกับเด็กอีกคนหนึ่งสองคนในที่สุดได้ทั้งคู่ แล้วเขาบอกว่าการได้ทุนพวกเนี้ยมันดูดีมากเวลาสมัครงาน คุณเด็กบางคนอะเวลาไปสมัครงานในเรซูเม่มีทุนติดไปเป็นสิบสิบทุนบางทียี่สิบสามสิบทุนอะทุนอะไรก็ไม่รู้สารพัดเขาบอกให้คุณขอไปเถอะ แล้วก็ฝึกเป็นนิสัยขอทุนไว้เลย ซึ่งอันเนี้ยใครที่ไม่เคยลองอยากให้ลอง คุณถามไปเถอะค่ะ ภาควิชานั้น ภาควิชานี้ มันจะต้องมีอะไรอยู่บ้าง แล้วก็ไม่จำเป็นต้องเป็นทุนใหญ่แบบโอ้ให้ทั้งปริญญาไม่จำเป็นอ่ะ ที่เป็นทุนเล็กๆ ทุนวิจัยเล็กๆ ทุนไปเที่ยวไปเรียนตรงนั้นตรงนี้ ก็อยากแนะนำค่ะเนาะยุคหนูดีไม่ได้ขอเยอะเสียดายมาก แต่จะเห็นเพื่อนบางคนที่เขาขอเยอะๆ แล้วเขาได้เยอะๆ แล้วแบบ
ค่ะ
เฮ้ยเธอใครไปบอกเธอทำไมไม่มีใครบอกฉันตอนเด็กแบบ
อืม
ค่ะ อืม
ค่ะเดี๋ยวเรากลับมาคุยกันในช่วงหน้าค่ะ มาคุยกันค่ะ จากหนังสือเล่มที่คุณหนูดีแนะนำนะคะ คือในยุคนี้เนี่ยการศึกษาเป็นสิ่งที่ยังคงเป็นอะไรที่อมตะและจำเป็นมากๆเลย บางคนมองว่า อุ๊ย เดี๋ยวนี้ไม่ต้องเรียนจบก็ได้ เพราะว่าถ้าเราทำ content หรือว่าเรามีช่องทางออนไลน์เนี่ย ก็ไม่ต้องเรียนสูงๆหรอก คุณหนูดีมีความคิดเห็นอย่างไรกับคนที่คิดว่าการศึกษาอาจจะไม่ได้จำเป็นแล้วในยุคนี้
หนูดีคิดว่ามีทั้งดีทั้งเสีย คือสำหรับตัวหนูดีนะคะ ก็คือว่าในการที่เราอยู่ในระบบการศึกษานานขึ้นเนี่ย
ค่ะ
คนอาจจะมองว่าเสียโอกาสการหาเงิน ซึ่งก็เป็นความจริงนะ คือก็ในใช่ไหม คือหลายๆคนเราจะเห็นว่าเขามีโอกาสได้ทำงานตั้งแต่อายุ สิบแปด สิบเก้า หลายคนสร้างเนื้อสร้างตัวได้ เราเข้าใจ แต่ในมุมของหนูดีอะ โลกของมหาวิทยาลัย มันเป็นโลกที่มันหล่อหลอมเราเหมือนกันนะคะ เอาเรื่องง่ายๆเลยเรื่องของการให้เครดิตเพราะว่าถ้าเกิดว่าทำแบบเราเขียนรายงานส่งครูใช่ไหมคะ ถ้าเกิดว่าเราไม่ให้เครดิตหรืออะไรเงี้ย
อืม
ถูกปรับตก หรือว่าถูกตัดคะแนนได้ เพราะว่าจะมีปัญหาเรื่องของ แบบ plagiarizing เนาะ
ค่ะ
อีกอันที่โหดกว่า ซึ่งหนูเดียก็เคยผิดแบบนั้นนะ เรียกว่า fabrication ตัวนั้นนะโหด
อืม
ซึ่งถ้าเราไม่เรียนมหาลัยเราไม่ได้รู้จัก เพราะ plagiarizing คือฉันจงใจลอก แล้วฉันจะไม่ให้เครดิต ฉันจะเอาผิดฉัน
ค่ะ
แต่ fabrication มันจะโหดขึ้นไปอีก คือบางที
อืม
เคยอ่านสิ่งนั้นสิ่งนี้มันค้างอยู่ในหัว โอ๊ยติดอยู่จำไม่ได้แล้ว ความคำพูดใครจำไม่ได้แล้วนานมาก
ค่ะ
ที่เราพูดออกไปเสมือนหนึ่งเป็นความคิดเราเอง
เออ
ไม่ใช่ไงเราเคยอ่าน แล้วในที่สุดมันก็จะมีอาจารย์บางคนที่แบบไม่อันนี้เธอ fabricate นี่ก็แบบ หา fabricate คือเราก็ได้เรียนรู้ว่ามันมีความต่างอยู่เนาะอาจารย์เลยบอกบางทีเราอ่านอะไรเยอะๆอะแล้วมันเข้าไปเป็นตัวตนของเราแล้วแล้วเราพูดออกไปแล้วมันไม่ใช่ของเราที่แท้จริงอะแต่เราลืมเนาะก็จะโดนปรับตกหรือ
ค่ะ อืม
แทนได้เหมือนกันมันคือถ้าไม่เรียนมหาวิทยาลัยคงไม่ได้รู้จักสิ่งนี้อันนี้ก็อยากจะในมุมมองหนูดี
ค่ะ
ว่ามันมีคุณค่าอยู่นะ
ใช่ เมื่อวานยังพูดกับเรื่องนี้กับพี่เกดเลย เรื่องของการให้เครดิตเนี่ย ซึ่งหลายๆคนอาจจะมองว่า โอ๊ย มันเป็นสิ่งที่ถ้าเกิดเราบอกอ้างอิงไปเนี่ย เดี๋ยวเขาจะมองว่าเราไม่ได้เป็นคนคูล เราไม่ได้คิดหัวข้ออะไรนี้ขึ้นมาเอง ซึ่งมันไม่ใช่ ปูไปมองว่าการที่เราได้มีการอ้างอิงหรือว่ายกเครดิตคนอื่นแสดงว่าเราเป็นคนที่ใฝ่รู้ใฝ่เรียนอ่านเยอะนะคะ ซึ่งเพิ่มเติมจากหนังสือเล่มนี้มีเทคนิคอะไรสำหรับการชนะในระดับอุดมศึกษาบ้างคะ
มีอันหนึ่งซึ่งหนูเดียวว่าเหมาะกับ New Normal มากเลยคุณปูเป้คุณผู้ฟัง เอ่อเขาใช้คำว่า eat alone twice a day ก็คือให้กินกับด้วยตัวเองคือไม่กินอาหารกับใครเนี่ยวันละสองมื้อเขาคือเขาเอ่ออนุมานคงอนุมานว่าเด็กมหาลัยกินวันละสามมื้อถูกไหมคะแล้วเขาบอกว่าคือเวลาไปมหาวิทยาลัยเนี่ยบางทีอยากนั่งกินกับเพื่อนนั่งนู่นนี่นั่งเมามอยเขาบอกว่าถ้าคุณอยากเป็นคนที่เรียนแล้วประสบความสำเร็จอ่ะคุณกินอาหารกับเพื่อนได้แค่วันละมื้อเดียวห้ามเกินเลยเพราะเขาบอกว่าการกินอาหารกับเพื่อนดิฉันนึกถึงสมัยมหาลัยมันเป็นอย่างนั้นจริงๆดิฉันน่าจะไปเริ่มกิน สิบเอ็ดโมงแล้วก็นั่งรออยู่ในโรงอาหารน่ะแล้วเพื่อนก็จะเวียนกลุ่มมาคนนั้นคนนี้คนโน้นเออเที่ยงก็กินกับกลุ่มนี้ สิบเอ็ดโมงกินไปละกลุ่มหนึ่งเที่ยงอีกกลุ่มหนึ่งบ่ายโมงอีกกลุ่มแล้วห้องอาหารปิดบ่ายสองดิฉันก็เวียนกลุ่มตรงนั้นน่ะโอ้โห สองสามชั่วโมงอ่ะเสียเวลาไปนั่งเมามอยเขาเลยบอกว่าเธอมีสามารถทำอย่างนี้ได้แค่วันละมื้อเท่านั้นอีกสองมื้อเธอต้องนั่งกินเองเพื่อให้เวลาการกินมันสั้นที่สุดเธอจะได้เอาเวลาไป study ไปเรียนเออแล้วก็โยงมาอีกอันนึงเลยเขาบอกว่าให้เริ่มท่องสมมติจะมีสอบเนี่ยคำถามคือจะมีสอบเออแล้วฉันน่ะจะต้องเริ่มท่องหนังสือกี่วันกี่เดือนก่อนสอบเขาบอกอันที่สวยที่สุดนะคะประมาณสองสัปดาห์ก็คือถ้าเธอจะสอบในสองสัปดาห์ข้างหน้าวันนี้เธอต้องเริ่มละ study ไปท่องไปวันละนิดวันละหน่อยแต่อย่าไป cram แบบว่าหนึ่งคืนก่อนสอบซึ่งมันก็จะมีคนที่แบบอ้าวพรุ่งนี้สอบฉันท่องคืนนี้แล้วก็ได้เอเฮ้ยมันมีคนอย่างนั้นในโลกคุณแต่อย่าทำอย่างนั้นบ่อยเพราะว่าเสียพลังงานเยอะแล้วเราอาจจะไม่ใช่คนที่แบบว่าเทพขนาดนั้นไงใช่ไหมคะ
ใช่
สองอาทิตย์กำลังสวยเนาะก็อืมคุณคิดว่าไงอ่ะ
ค่ะก็ก็ดีเลยคือทุกคนจะต้องรู้ศักยภาพตัวเองเนาะบางคนที่โอ้โหสมัยเรียนทำไมคนนี้มันปาร์ตี้มันไม่ได้ตั้งใจเรียนเลยแต่พอถึงเวลาเกรดเขาออกมาดีอันนี้เนี่ยเราอย่าไปเปรียบเทียบกันเลยคือต้นทุนมันอาจจะไม่เท่ากันถ้าเราเป็นคนที่จะต้องอ่านล่วงหน้าแล้วก็ทบทวนสรุปแล้วมันจะทำให้เราทำได้ดีเราต้องรู้ตัวเองว่าโอเคถ้าแบบเนี้ยเราถึงจะไปสู่ฝั่งฝันได้แล้วแนะนำอีกนิดนึงไม่รู้ว่าในยุคปัจจุบันยังมีหรือเปล่าสมสมัยปูเป้เนี่ยเรียนมาเขาก็จะเป็นหนังสือที่จะบอกทุกวิชาของมหาวิทยาลัยค่ะคุณหนูดีว่า
อืม
คืออย่างเราเนี่ย เข้าไปปุ๊บ อย่างปูเป้ตอนเรียน เอ แบค มันก็จะมีให้เลือก minor ใช่ไหมว่าเราอยากจะเรียนอ่าวิชา รองเป็นอะไรบ้าง เพราะว่า major ของเราเรารู้แล้ว แต่ทีนี้วิชารองที่เราอยากจะเรียนเนี่ยแนะนำให้น้องๆปีหนึ่งเริ่มเข้าเนี่ยมามานั่งเปิดดูว่ามันมีวิชาอะไรบ้างที่เราอยากจะให้เป็นเป็นเป็น minor ของเรา เพราะว่าบางตัวมันก็จะต้อง เอ่อมี prerequisite หรือว่าตัวที่เราจะต้องเรียนวิชานี้ก่อนเราถึงจะได้ไปลงอีกตัวหนึ่งที่เราอยากเรียน อย่างนี้จะได้ไม่ต้องเสียเวลา
จริงจริงจริงแล้วก็จะบอกว่า minor หรือว่าวิชาที่ไม่ไม่ใช่วิชาหลักอ่ะมันคือสีสันอันหอมหวานของสมัยมหาวิทยาลัยมากเลยนะคุณดิฉันได้ไปเรียนแบบเอ่อแบบโอ้โหจำได้เลยเพราะมีสิทธิ์เนี่ยเขาจะบังคับเหมือนกับในมหาวิทยาลัยในอเมริกาจะบังคับให้เรียนแบบ minor ใช่ไหมเราเขาแต่เขาไม่บังคับว่ามันต้องเหมือนวิชาหลักที่เราจะเรียน
ค่ะ อืม
โอ้ my god ดิฉันอะไปเรียนวิชาแบบศิลปะของจีน
ค่ะ อา
แอฟริกันคือเรียนอะไรแบบบ้าๆบอๆเยอะมากโอ้ตายชีวิตมีความสุขมากอะไรเงี้ยแล้วไปถามแฟน ขออนุญาตเมาแฟนนิดนึงนะคะแบบว่าก็
ค่ะ
เพราะว่านางอยู่ใกล้ๆนะคะวันนี้เรา
ค่ะ
เดินทางกันนะคะ
อ้าว
เมาเมาถามว่าพี่พี่พี่เรียนจบเขาเรียนจบวิศวกรรมเคมีใช่ไหมคะแล้วตอนปริญญาตรีเขาเรียนที่มหาวิทยาลัยคอร์เนลซึ่งเราก็แบบเออหนูที่ถามหน่อยสิคะตอนรู้จักกันใหม่ๆอยากรู้เออวิชาอะไรที่พี่จำได้ดีที่สุดคือวิชาอะไรที่พี่ชอบที่สุดทั้งปริญญาตรีเลยจำได้แม่นที่สุดประทับใจจนทุกวันนี้นางบอกว่า วิชาแบบว่าชิมไวน์เพราะว่าที่คอร์เนลเขาจะมีโรงเรียนสอนการโรงแรมแล้วก็มันจะมีวิชาหนึ่งสอนให้รู้จักกับไวน์และกินไวน์แล้วเขาจะมีกระเป๋าแล้วมีแก้วไวน์แบบสามสี่แก้วอะไรของเขาเพื่อให้เอาเขาไปกินแล้วก็บอกเออเนี่ยแหละจำได้ดีที่สุดคือวิชานี้เรียนจบมา
โอ้โห แจ่มแมว ของปูเป้นี่เรียนเอ่อทางทางโฆษณาเป็น minor เนี่ยแหละ คืออยากให้น้องๆเนี่ยได้มีการวางแผน เพราะอันนี้มันมันจะได้ไม่เสียเวลา เพราะปกติไม่รู้เหมือนกันนะ แต่ละมหาวิทยาลัยก็แตกต่างกัน ว่าสมมติอ่ะเขาให้เลือก minor เรียนตอนปีสามขึ้นมาแล้ว แล้วเราก็อ้าวตายแล้ว อยากเรียนตัวนี้แต่เราไม่ได้ไปสอบหรือว่าลงทะเบียนวิชาอีกตัวหนึ่งไว้ มันก็เลยจะเป็นการเสียเวลา และทำให้เราเนี่ยอดเรียนในสิ่งที่อยากเรียนนั่นเอง ถึงเวลาคุณผู้ฟังแล้วล่ะค่ะว่าในประสบการณ์ช่วงนี้คุณอาจจะเป็นแบบว่าน้องเอ่อ freshman แล้วก็โอ้อะไรกันเนี่ย เราเราไม่รู้เลยว่าการเรียนเดี๋ยวหยุดเดี๋ยวไปหรือว่ายังไม่ชินกับการเรียนในระบบที่ จะต้องศึกษาเอง เพราะว่าอย่างหลายๆมหาวิทยาลัยอย่างรามคำแหงเป็นต้นหรือว่าสุโขทัยธรรมาธิราชใช่ไหมคะก็คือว่าจะเข้าเรียนก็ได้หรือว่ามาอ่านเองก็ได้ คุณอยากจะแชร์ประสบการณ์นี้ไหมหรือว่าที่ผ่านมาเนี่ยคุณได้มีเคล็ดลับเด็ดดวงอยากจะแชร์ต่อเป็นวิทยาทานสำหรับการเรียนระดับอุดมศึกษาให้ประสบความสำเร็จโทรมาค่ะ เพราะว่าวันนี้ถ้าสายที่โทรมาเป็นหน้าไมค์จะได้รับกิฟต์เซตจาก ยู เอฟ ซี Velvet เครื่องดื่มธัญพืชน้ำนมข้าวโอ๊ตใหม่อร่อยกลมกล่อมดื่มง่ายและดีต่อสุขภาพด้วยเบอร์นี้นะคะ ศูนย์ สอง สอง สี่ ห้า หนึ่ง แปด สี่ สาม ค่ะ
We love to share.
คุณหนูดีคะสายคุณผู้ฟังในวันนี้ต้องบอกว่าเด็ดมากเลย สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
พี่พี่ปูเป้
เรียนสายกับคุณอะไรคะ
ทิพย์ค่ะ
ค่ะ เอ่อ ได้ทุนด้วยใช่ไหมคะ ไหนเล่าประสบการณ์หน่อยค่ะ
ค่ะใช่ค่ะได้ทั้งสองทุนในระยะเวลาที่ได้ศึกษาที่มหาวิทยาลัยนี้เลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ เชิญเล่าเลยค่ะ
ก็ตอนสมัยเรียนปริญญาตรีอะค่ะก็อาจจะดูเป็นแนวแบบเด็กบ้านๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเรามองว่าเรามีโอกาสที่ได้ตามหาความฝันในมหาวิทยาลัยอะค่ะเราก็พยายามอ่านป้ายอ่านบอร์ดอะไรอย่างเงี้ยค่ะรวมกับลงคณะกิจกรรมต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะลงคณะชมรม
อืม ค่ะ
จนถึงได้มาเจอว่าแบบเออมีทุนของ ไอ เอส เอ นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ไปลองสอบดูแต่ว่าในใจอะค่ะก็หวั่นๆนะคะว่าเอ้ยเราเรียนในเอกชนกับรัฐบาลรัฐบาลเขาคงเก่งกว่าเรามั้งแต่ก็ไม่ไม่เสียหายที่เราจะลงลองลองสอบดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะสุดท้ายก็ติดจนด็อกเตอร์ของมหาวิทยาลัยค่ะคณะเนี้ยเขาก็เลยแบบเชิญตัวมาบอกว่าอ้าวทำไมไปแอบสอบทำไมไม่รู้เรื่องเลยทำไมไม่บอกเอ้ยน่ายินดีนะได้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ โอ
ก็เลยแบบ
้
เหมือนมองว่าการที่เราไปเรียนที่มหาวิทยาลัยอะค่ะมันไม่ใช่แค่เรียนอย่างเดียวมันเป็นโอกาสแล้วก็คือทุกคนนะคะต้นทุนชีวิตไม่เหมือนกันนะคะคือเราคิดเองก็ไม่ใช่คนที่แบบฐานะดีตั้งแต่ต้นอยู่แล้วที่จะแบบเรียนแล้วก็ spoil ใช้ของแบรนด์เนมเหมือนที่เห็นเห็นกันแต่ที่มองว่าเราไปอ่ะเราไปเพื่อไปค้นพบตัวเองว่าเรามีพรสวรรค์ในด้านใดแล้วเราต้องแสวงอะไรเพื่อให้มาเติมเต็มชีวิตเราให้ประสบความสำเร็จอะค่ะ
ดีมากเลย และดิฉันชอบว่าคุณเนี่ยสอดสายสายตาเวลามีบอร์ดกระดาษอะไรแปะเล็กๆน้อยๆเพราะส่วนมากคนมักจะมองข้ามกัน
อืมจริง
ใช่คือ
ๆจริง ๆ
คือทิปก็แบบบางทีก็บางทีเราก็แบบเหมือนถ่อมตัวเราเฮ้ยเราไม่เก่งเราจะกล้าสอบไหมแต่บางทีเราแอบไปสอบด้วยนะคะพี่คือพ่อหนูก็ไม่รู้พ่อหนูว่ามารู้อีกทีตอนที่เขาให้เลือกไปประเทศประเทศนั้นแล้วอะ
อะฮะ
อืม
<laughs> ของต้องไปเซ็นไงคะ
ค่ะ
ตอนนั้นคือแบบอ่ะสอบสอบผ่านทฤษฎีเสร็จพอสอบสัมภาษณ์กับชาวต่างชาติว่าโอเค you มี nature ยังไงอะไรยังไงบ้างแล้วก็ความ friendly หรือการแก้ไขปัญหาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะมีสอบหลายแบบว่าเพราะเด็กสมัยนั้นนะคะคือยังเป็นวัย teen อยู่เนอะเผื่อไปต่างประเทศแล้วเนี่ย you จะดูแลตัวเองยังไงจะแก้ไขปัญหายังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะรอดไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะว่าไปได้ทุนแล้วจะทำให้เสียชื่อเสียงไหมเขาก็สอบหลายๆอย่างจนผ่านหมดจนได้มาเลือกประเทศเนี่ยค่ะคือผู้ปกครองต้องไปเซ็นพ่อก็เลยงงบอกอ้าวไปแอบไปสอบตอนไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อือฮึ
ดีจังก็เป็นเซอร์ไพรส์ที่น่าภูมิใจนะคะ ถามหน่อยสิคะว่าการที่เราอ่าไปไปได้ทุนหรือว่าได้ได้ทุนสองครั้งเลยใช่ไหมคะอ่ามีเคล็ดลับหรือว่าที่มาที่ไปเป็นอย่างไรบ้าง
คือเคล็ดลับก็คือว่าเราก็จะไปศึกษาก่อนค่ะว่าเขาสอบอ่ะเขาต้องการสอบเรื่องอะไรบ้าง แล้วก็หาหนังสือเพราะสมัยนั้นอะอินเทอร์เน็ตยังไม่ค่อยกว้างขวางก็ไปหาหนังสือแถวสวนจตุจักรอะไรพวกนี้ค่ะพวกติวสอบนู่นนี่แล้วก็บวกกับการอ่านข่าวด้วยเพราะว่าการสอบค่ะมันไม่ได้มีแค่ในหนังสืออย่างเดียวความรู้รอบตัวเราก็ต้องมีอะค่ะ
อืม
เยี่ยมเลย คุณหนูดีเชิญค่ะ
ฟังฟังด้วยความปลื้มใจประทับใจมากแล้วก็ขอถามนิดนึงว่าแล้วพอไปถึงประเทศนั้นนะคะไปเอ่อไปต่างประเทศเนาะเอ่อประสบการณ์เป็นยังไงรู้สึกคุ้มค่าไหมเอ่อมันกลายมาช่วยเหลือเราในปัจจุบันเป็นตัวตนของเราบ้างไหมอะไรยังไงคะสิ่งที่ได้รับ
ค่ะ ต้องบอกว่าซูเปอร์เลยค่ะซูเปอร์โคตรคุ้มเลยค่ะ <laughs> คือความรู้สึกว่า
ค่ะ
คือแบบเรามองว่าเฮ้ยเนี่ยคืออีกด้านหนึ่งของโลกที่เราไม่เคยรู้เลยว่าเมืองเนี้ยคือประเทศไทยอ่ะคือสมัยก่อนที่ที่ไปโรงเรียนมหาลัยแล้วแต่เนี่ย
ค่ะ
พ่อแม่ต้องไปส่ง
อา
ตอนเราไปมหาวิทยาลัยที่นู่นนะคะที่เซเฟตที่เบมบุยที่ของเมนัจไรส์นะคะของประเทศบราซิลอะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ทุกอย่างอยู่ต้องทำด้วยตัวเองหมดนะคะ
อืม
คือที่ไปถึงสนามบินคือตอนแรกอะที่คาดหวังว่าเฮ้ย
โอ้โห
host ที่นู่นเขาต้องมารับเราแน่เลยเพราะว่าเราสอบชิงทุนเราต้องไปอยู่บ้านนี้คือรายละเอียดมามีแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ไปถึงเสร็จปุ๊บโอ้ไม่มีอะไรเลยจ้า
ค่ะ
เป๋าต้องแบกเองยกขึ้นชั้นสองขึ้นรถบัสต่อสอบถามเองอะไรเอง
ค่ะ
เฮ้ยมันเป็นประสบการณ์ที่เราไม่เคยได้จากในหนังสืออะ
อืม
ทำให้เรารู้สึกว่าเหมือนแบบ open to outer world เลยคือแบบใน world เราเนี่ยเรามองประเทศไทยแล้วเฮ้ยทุกอย่างจะต้องแบบพ่อไปส่งพ่อแม่ไปรับต้องส่งเสียเรียนนู่นนี่นั่นแต่ที่นู่นไม่ใช่ค่ะคือทุกอย่างคุณต้องทำด้วยตัวคุณเองแล้วคุณจะรู้สึกว่าเออ you can do it เว้ย you find you finish ด้วยตัวคุณเองแล้วแบบมันจะ success แล้วมันจะภูมิใจอะค่ะมีความรู้สึกว่าเออว่ะคนที่นู่นเขา strong ได้เพราะแบบนี้นี่เองอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบหนทางที่นู่นอะเขาไม่ได้พูดภาษาอังกฤษด้วยนะที่แบบ
ค่ะ
ที่บดีแล้วที่ศึกษาพื้นฐานเข้าไปโอเคโปรตุเกสพื้นฐานเราได้เราพอพูดได้
ค่ะ อืม
ไปถึงที่นู่นได้เปิดดิกชันนารีได้ใช้ conversation เออสนุกดีอะ
ค่ะ
ที่นู่น
ค่ะ
ที่ที่บ้านพักค่ะที่ host เขาน้ำตาไหลด้วยความที่แบบว่าเฮ้ย you เป็นเราไม่รู้นะว่า you เป็นผู้หญิงถ้า you เป็นผู้หญิงเราจะไปรับนะเนี่ยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ชื่อเราว่าบ้านเรากับชื่อบ้านเขาเราไม่รู้ว่าเพศมันคืออะไรเลยคือเขาไม่ได้อ่านแบบเคลียร์ไงเขาก็จะเขียนแค่เรือนทิพย์เข็มเพชรอย่างเดียวแต่เขาไม่ได้บอกว่าเป็น Miss หรืออะไรอย่างเงี้ย
อา นะคะ แล้วได้ข่าวว่าจบ
ใช่
ภายใน สาม ปีครึ่งด้วย ว้าว ๆ มาก
ใช่ใช่ค่ะพี่มีความรู้สึกว่าทำไมเราต้องเสียเวลาอีกครึ่งปีเพื่ออะไรเราอีกครึ่งปีเราไปทำอย่างอื่นดีกว่าไหมอะไรเงี้ยความรู้สึกตอนนั้นนะคะเพราะความรู้สึกว่าเพราะว่ามันจะมีช่วงปิดเทอมหนึ่งเดือนอะไรเงี้ยคือทางมหาลัยเขาก็ให้ลงเรียนได้ช่วงซัมเมอร์ลงเพิ่มอะไรเงี้ยถ้าอยากจะแบบเรียนเร็วจบเร็วอย่างที่บอกค่ะว่ามันจะมีตัว pre ก่อนว่า section นี้ก่อนจะเรียน section ตัวนี้ได้ต้องเรียนตัวนี้ก่อนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไปเลือก minor ก็คือที่ก็เลือกการบินการโรงแรม ซึ่งเป็นเลือกคนละคณะกันที่แบบคนละ field กันเลย แต่แต่เราอะอยากรู้ว่าเฮ้ยที่เขาขึ้นไปทำงานกันตรงนั้นน่ะ มันมีความรู้สึกยังไง มันก็เลยได้แบบความรู้เพิ่มเติมที่ว่ามันต้องมี service mind นะ มันต้องมีความอดทนนะ มันต้อง smile นะ ถึงแม้ว่าลูกค้าคุณจะแบบมาสไตล์ไหนก็แล้วแต่คุณต้องยอมรับให้ได้ มันถึงได้เอามา adapt ใช้ในการทำงานเราได้จริงๆอะค่ะ
โอ้โห เยี่ยมมากคุณหนูดีฮะ
คุ้มมาก คุ้มมากทุกอย่างโอ้โห การเรียนมหาวิทยาลัยของคุณผู้ฟังของเรานี่ถือว่าคุ้มจริงๆเนาะได้ทุกรสทุกประสบการณ์เลย
ค่ะ
จริงๆที่ที่โทรมาแชร์วันนี้ดิฉันก็ฟังแล้วตื่นเต้นไปด้วย
ใช่นะคะเนี่ยแหละก็เป็นเป็นเหมือนแบบปราการสุดท้ายแล้วนะคะสำหรับการที่จะก้าวไปสู่ชีวิตแบบผู้ใหญ่ผู้ใหญ่จริงๆ หรือว่าบางคนเนี่ยที่น่านับถือก็คือว่าเรียนไปด้วยทำงานไปด้วยส่งเสียค่าเทอมตัวเองนั้นก็โอ้โหต้องปรบมือนะคะ แล้ววันนี้คุณผู้ฟังจะได้รับ gift set ยู เอฟ ซี Velvet เครื่องดื่มธัญพืชน้ำนมข้าวโอ๊ตใหม่อร่อยกลมกล่อมดื่มง่ายและดีต่อสุขภาพไปด้วยนะคะ
ขอบพระคุณค่ะ
ค่ะเดี๋ยวถือสายคุยรายละเอียดในการรับของรางวัลนะคะ
ขอบคุณมากค่ะพี่ปูเป้กับพี่หนูดี สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
We love to share.